คือมาเนาะเป็นอะไรกิน ห่วยไม่มาฉี่ตรงไม้ ก็ว่าหนาวกันนะครับ
ได้บ่ปลาได้บ่
ได้ว่าป่า
โอ้บอกความไงมัน
เดี๋ยว ไม่หมดหูมาเลยวันนี้ โอ้ย ทาหมดก็ว่าเป็นตะคือหรอกผมบ่เป็นตะได้กินหรอก
ได้ได้ รุดรุดรุดเงาอยู่ โอ้โหมันไปนี่ โอ้ตกไง
โอ้เที่ยงแล้วพี่กวาง ทำอะไรพี่พี่กวางทำอะไรพี่
โอ้วันนี้ผัดมาม่าครับ
โอ้ผ่านมา
พี่ไก่นำ10 บาท
ผัดมาม่า
พี่คิมทำอะไรพี่
ฟังมากฟังมาก
โทรศัพท์ครับ
โทรศัพท์ครับ
โอ้ย
โอ้
โอ้
ทำอะไรใช้ได้ใช้ได้บอกมาดิจะเอาอะไร
FC
มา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 ครับครับมา
เออเออเออเฮ็ดซอยนี่
เดี๋ยวจะมาเป็นยังอีก ตัดเขายังยากอยู่แล้ว
มาใส่ไอ้พ่อเลยไหม ไม่
มาทานดี
มาใส่
วางวางนี่นะ
เดี๋ยวพี่ดอนก็กินด้วยเดี๋ยว
เออเฮ็ดแน่
เอาทีเดียวเลยพี่
เอาเสียมาช่วยกันที่
เสียเสีย เสียมัน
เดี๋ยวผ่อนนี่ไหม
อันนี้ โอ้นี่ครับผม งามมาก อยู่หนองหลังฟาร์มนี่แหละครับ หลักปลาพี่กัน สวนป้าไผ่ไอายนี่นะครับผมนี่นี่นี่ นี่หลังฟาร์มไก่นี่นะครับผมมันจะมีสาหน่อยๆอยู่นี่ หาแนวกินเที่ยงกันครับพ่อแม่พี่น้อง นะครับผม นี่ละน้องน้อยๆนี่ละ น้ำคุณบ่มันสานี่มันตะโดนหรอบ่ไอ้ดอน
โดนแล้วตะกี้ปล่อยปลาเข็ง
โอ้
จะปล่อยปลาไอ้เนาะ
สวัสดีครับผม เป็นไงน้องปอยใส่หน่อยกระเลี้ยนกระจบไป
จบแล้วขึ้นป.6 ครับ
ขึ้นป.6
ครับ
โอ้เอาสิไปตีมวยวะนี่คือใส่กางเกงนักมวยวะ
ครับ
สิไปตีมวยอีกบ่ โอ้ย พ่อครับลงหนองเด้อพ่อ แม่นครับพ่อ พ่ออย่าหาแนวกินเที่ยงนี่แหละครับ
ไอ้ไม่ใช่สักก่อน
นี่นะครับ พ่อไอ้จอนนี่แล้วก็
ขี่รถเมื่อเช้าจอดรถบังเห็นแต่มันลอยกันคุยกันอยู่
พ่อเอามาลงหลายกระสอบเด้ตอน
เปล่า
พอดังไฟเหรอ
เบย เดี๋ยว
ดังเหมือนเก่า
เออดังเราจัดเลยน้อง
อย่าสุมทงเลย
<laughs> เหมือนสุมปลาไผ่เลย ฮะ
แล้วนอนพักกิน
เตือ โอ้ บอสใหญ่นอนท่านตื่นนะครับผม ช่วงนี้กับบรรยากาศ
หอนได้เลย
เลยเสามากนิดนึงนะครับผมนี่มาหาแนวไว้กินเที่ยงนะครับ
มันมีไม้ไผ่ได้
ไปเดี๋ยวขออนุญาตลงน้องกันครับพี่น้องเดี๋ยวท้ายมึงนะครับ
เออไรอยู่
ลงงุมลงงุมลงงุม ไอ้ลีลาอะไรมันนั่นเร็ว
ว้าว
มี
แต่ว่าต้มเนี่ยปวดดีๆเลย อู้อู้
ตำเร็วเร็วลงลงลง
เออ
อู้อู้อู้ใหญ่เลยครับพี่น้อง กลมๆเยอะซาปะนั่นโดดลงไปเลยมึงต่อเด้อ
ออกแล้วมั้งจ๊ะ
ตำบ่อยดอนมัน
เฮ้ย
ลงไปลงไปลีลาอะไร
ท่านออกแล้วคุณยังวุ่นๆอยู่คุณ
ผมดึงเฮียอยู่ครับพ่อเดี๋ยว ตำบ่อยแล้ว
มึงลงไปเลยมึงถามดูสิเลย โอ้ย บ่ทันกินเขาเด้อนี่
มายัง
โอ้
โอ้ย เฮียขาด
ยลุ้นซ้ำ
นี่เอาจากสระใหญ่มาปล่อยลงนี่3-4กะละมังไง
โอ้นั่นเนาะ
ปลาดุกปลาคอปลาจาระเม็ด
โอ้ ได้แล้วได้แล้วโอ้สอง ปะปะ มาแล้วอู้สามสามครับผมมัน มาไอ้ดอน โอ้ ทีเด็ดทีเด็ด
นี่เราเผากินหนึ่งเที่ยว
ปลานี่มาพอโอ
เออพวกเอาเผาแบบโอ้ปล่อยนะ
้ ทีเด็ดเลยทีเด็ดเลยครับ พี่ให้ไอ้ดอน
โอ้คือไงแท้
มาพอไม่ต้องพอจับใส่ถังพอ
เดี๋ยวมือไปสูบปากมันเลย
บ่กัด ดอก ยากนั่นติดแข็งมันทัน
ตะกี้มันโอ้ตะกี้ซีดเบ็ดอยู่สาตะกี้ถามพวกที่
โอ้
พากันเล่นน้ำตะกี้
พอเดี๋ยว มาครับผมอู้บาทสองเต็มเบาเลยนะครับ
จะสวบเนี้ยเลย
เขียวโคกันเลย
เขียวมันคมห่วยเขียวมันคมอยู่ตัวนี้
หัวเขียวเป็นนาน
โอ้ เห็นไหมวะ
คือบ่ใหญ่ว่ะ
มันบ่ใหญ่ดอกความ
มันบ่มีแนวกินเนาะ
มันเป็นปลาหลังครับ เอามาไว้แนวนี้มันก็ซ้ำนี่ละ
อืม
ปีตายปีหนึงก็ซ้ำนี่ก็เก่า
โอเค
แต่ปลาเขียงก็ยังเหลือแต่หัวเว้ย
บ่มีแนวกินบ่มีอาหารเนาะ ก็คือจังเอากุ้งลงให้เป็นคุพุ่นอยู่
เอาปอ
บอยพอจับไปปอเฮ้ยจับ เงียงมันได้หรอ
โอ้มันเศร้าปลาดุกมีตัวรุ่นเขียนมันเลย
เห็นเป็นเพียงตัวเลยบ่
เออเห็นตัวปลาดุกขนาดที่ไอ้ตัวหาตัว
ว้าว โอ้แล้วเทียงแล้วแล้วเทียงแล้วไป กุ้งยังตัวใหญ่หรือเปล่า แม่กษาบ่นี่บ่
โอ้ยโอ้ย
อู้ กลมกลม ไป มึงเกี่ยวมึงยังทำได้หรอ
ซาชิมิครับ
ข้างของเขา ปลาคอใหญ่วะ แล้วข้าวจะเอาไปเขียงขึ้นมีปลาคอใหญ่ตัวหนึ่งเลยพูด2-3 โลเลยอยู่
โอ้เห็นต้น
โอ้นี่มันเป็นพงปลาโอ้ผงใหญ่ไม่ต้องล้างลง
นั่นบ่
เข้ามา โอ้โห
ตำบ่อยนั่น
ป้าป้าป้า
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ไปยังไปยังปลุกว่ะ
ไปยัง
จัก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 
ดุกว่ะ
บักกลมมึงยานอย่างเดียวเนี่ยบักกลมปะ
จระเม็ดนี่เลย เบื้องหนังกีรันจ่าอะไรไม่อยากเลย
โอ้ไปยังคือดากแห้งๆเลย
ดุกดุกดุก
ใหญ่อยู่
ไงไงไง
ดากแห้งๆเลย
โอ้ยปลาดุกปลาดุก
โอ้
ไปทางเลยหรอที่
โอ้คือดากแห้งๆเลยตัวดึงหรือเปล่า
ซาชิมิพี่
มันที่ว่าทำตัวซ้ำแขนบ่
ดุกตมเลยนะ
วอนซ้ำขาเอาปอเหรอตึงติงแห้งมัน
คุณน่ะใครให้เลยนี่
มันงูเหลี่ยมเนาะ
บ่กล้าค้ำเลย ยังได้กล้าค้ำ
เกี่ยวก็ได้แนมมานี่
ว่ามันจะร้อนหน่อยนะ
เขียวเขียวแล้วมันหอง
อุ้ย
คมบ่
กลมพอ
ไปไปว่า
ปลาดุกเลย
ไปยังวะ
ดุกเลย
โบโบโบ
ว่าวะเนี่ยตับติ๊กติ๊ก
โอ้โอ้ปกปกตกใหญ่นึง
ปะคอปะคอ
โอ้ย
ปลาคอย
แม่งออกแขนเลยเว้ย
อุ้ยอุ้ยโอ้ย
ไปบอกแล้วโตใหญ่หัวเอาไหนเอาไหนเลย
บัก
โอ้เร็ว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 
ผมไม่กำเสือค้างมันว่ากันนี่
บักกลมยาน
ย่านเร็วร้อนเลย
เมืองหนังปีลันยาอะไรวะ
บางหนังปียาอะไรเกี่ยวเม็ด
ไปไปงุ้มงุ้มเดี๋ยวลงซอยงุ้มดอก
โอ้ยแม่ง ในเผาเร็ว
เอาไหนเอาไหน
คอยผมก่อนเนาะ
เอาแฮลงมาก่อนมึง
บ่บ่คอยผมก่อน โอ้ยาเด้อใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็น
โอ้มาอีกแล้วครับผม
ว้าว
ปอปอคุ้ม โยนโยนพี่
ไปไหวต้องปีละ
โยนทำอีกเลยเหรอ โอ้นี่มาอีกแล้วมาอีกแล้วว่าหันปลาคอใหญ่บ่
บอกให้มันเอ้าไอ้ดอนดอนดวนดวนดวน
ไป
ปลาคอปลาแกเลย
ใช่ ยิ้มเลย
ปอปอไปใช่
หัวปลาคอคักแต่มัน
เกินว่า
หัวปลาคอไอ้เหี้ยพี่
เล่นยาวสัก
หัวปลาคอไอ้เหี้ย
เอาแหลงมาพื้นนั่น
เออแห้งขึ้น
โอ้หัวปะคอหัวปะคอนั่นแม่นวะ
บ่ มึงไอ้ตอบเมียลงมา
โอ้หัวปะคอดีดีบ่ได้ตัวเลยมัน
ไอ้
บ่กล้าเศร้าเว้ย
กลมนี่เบิ่งเนื้อแข็งมัน
หัวปะอยู่เฉยๆเนาะ หัวปะคอหัวปะคอ
ไปไปงุ้มงุ้มงุ้มพี่น้อง โอ้หมุนนี่ก็
โอ้หันไหม หัวปะคอดีไอ้ดอน
มันหินบ่
บ่บ่บ่ เห็นเป็นหัวเลย
มันคือบ่ซูน
หางดินดับดับ
มันออกแล้วบ่
สงสัยอยู่ โอ้หัวปะคอดีหัวปะคอดีบ่ได้ตัวบ่ได้ตัว
โอ้ย โอ้ยมาพอเสียงเมียงสองบ่นี่
งุ้มเลยเดี๋ยวมาขาลงเลย ย่านเลย
ไปไปไปเดี๋ยวงุ้มเราไปเดี๋ยวมันยาวหดพี่น้องเดี๋ยวท้ายมันครับผมคันไดโต
เรื่องยังก็ยังอยู่ในห้อง
เชียงแมงเชียงแมงอยู่ในห้อง
ยังมันตื่นอยู่
ไอเสียงเมียงกันตื่นดู คือมาเนาะเป็นอะไรกินนะ เว้ยไม่มาฉี่ตรงไม้ ก็ว่าหนาวกันนะครับ
ได้บ่ปลาได้บ่
ได้วะป่า
โอ้บอกความไงมัน
เดี๋ยว ไม่หมดหูมาเลยมัน โอ้ย ทาหมดก็ว่าเป็นตะคือหรอกผมบ่เป็นตะได้กินหรอก
ไหน
โอ้
ไหน
ลุดลุดลุดเงาอยู่ โอ้โหมันไป โอ้ตกไง
เออ เดี๋ยวงุ้มต่อไปครับผม
กบ
เร็ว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 
เห็นอยู่
ไปแล้วไปแล้ว
นี่
เห็นบ่อยดอน
กำลังคุมโมอยู่ อย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้น
นี่ดินี่ดิ
ยันไหม
อู้ว่าขาจะยันปลา
บ่กลัวแล้วบ่กล้าจับ
เอาปลาลงกันนะปลา
อยู่บ่อยดอน
ยันฮอตปลาคอเลย
อยู่แล้วถ้าเป็นแบบนี้นี่
บ่พอโคตาอีพอ
เอาครูว่า
โยนขึ้นฟังเลย
ปวดหัวปอ
มาบอกกูก็สิเอาอยู่
อู้ ปลาควาปลาควานี่
มึงจะอู้เห็นละงุ้มไปงุ้มไปเร็วบักฮามึง
นอนติงเลยนี่
มึงก็นอนเต็งไปเลยไหม ล็อกคอ
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยนั่นแหละนั่นแหละไปไป
ปลาควาปลาควาบ่เลยเอาแหลงมาดึงลงอีกไง เร็ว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 
เอ้ย
โอ้
โอ้
ลุกไงลุกไง
พี่
เนี่ยว้ายเจ้า
ถ่ายรูปเนี่ยถ่ายรูปเนี่ย
บักกมมึงงุ้มบักคอย
ตาหลงเลยตาหลงเลย
ถ่ายรูปเนี่ยถ่ายรูปเนี่ยตายปาด
ปลาควาปลาควาอยู่นี่
ป้าโถโอ้ไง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 
ปะคอส่วนที่แรกส่วนปะคอ
ปลาควาหัวปลาควา
ทีเด็ดทีเด็ดมา มามา
หัวปลาควาดี
โอ้ไงไงไง
มันมาจะใส่ปลาสม
โอ้มันสุดเหี้ยเลยตึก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 เลย
โอ้ ไอ้ดอน ยกมือหน่อยสุดยอดเลย
เฮ้ยกามางุ้มมาว้าลงมามาหมดเลย นี่ปลาควาตำเหี้ยตึกตึกอยู่นี่
มาเร็วเลย ปลาคอบอกผม
เออปลาควาปลาควา
โอ้ยโดน
งุ้มไปงุ้มไปงุ้มไป
เต้บาดถู ลุมพูด
ค่อยๆไปบนนี่
ฮะ
ค่อยๆไปเอา
มันแลนไปหันแล้วหัน
ป้ายังถูกมึงบ่
เออกดออก
ดุดอยู่นี่อ่ะว่าหันเลย
โอ้ดูหัวเลย
ผมปอยากสู้เนี่ยมันปอยากกับปลาขึ้นได้เดี๋ยวนี้
นั่น แผนกซุน
เนี่ย เนี่ย
โอ้ ปากคอปากคอ
เออนี่คือเซียน
ตัวนี้มันบ่ใหญ่ได้ตัวนั้นใหญ่
นี่ยังแมน
อีกตัวนี้ใหญ่กว่านั้นอีก
กูนี่
โยนมาลวกกับจ้าหน่อยอยู่
โชว์อะไรโชว์ของกันหน่อยนะ
โอ้
โอ้ย
เฮ้ย
หลุดป่ะ
มันสั่นเฮียเลย ไว้เด้อ
ได้ว่ากัน
อู้ไพ่ดอกไพ่ดอกไพ่ดอก
บอกแล้วบอกแล้ว
ไพ่ดอกไพ่ดอก
เอาเลย
ไพ่ดอกนี่ไพ่ดอก คือเรานี่
นี่
โอ้
ปลาคอครับผม
ไง
เมื่อคนต้องจับมึงมาเลยกูว่าจับ โอ้
อุ่นดมเหี่ยงอะไรเลย
เฮ้ย
โอ้
สั่งธนาคาร
สั่งธนาคารอยู่ คือว่าเนาะใส่
ปลาคอเรื่องนี่
ได้แล้วบ่
ได้วะ เอาถึงไหมเอาถึงไหม
เดี๋ยว
โอ้โหหุ่นในดอนเอาขึ้นแล้วนะครับตัวนึง
บ่ใหญ่มันหรอกครับซ้ำกัน
ปลา
ปลาคอปลาคอ
ปลาคอปลาคอนี่ปลาคอ
อันนี้ใหญ่คอกัน
คุยเบิ่งก้นเอาปลาขึ้นเบิ่งหมด ยังไง
โอ้
ยัง
รุดรุดรุด
ไม่ใช่
อยู่ในแหอยู่ในแหก่อน ขาจับเลย
โอ้
ไปยังไงล่ะ
อู้ดมลายไปทั้งสอง
เฮียเอาซ้ำสวิงอะไรเดี๋ยวนี้ สู้อยู่แม่นบ่
ซูนซูนซูนมัน
บอกจะขึ้นหรอกพี่น้อง เดี๋ยวให้มันได้ปลามันด้วยได้มันเถอะครับผม
นี่
เอาเยอะเอาอยู่มืออีกแล้วอยู่มืออีกแล้ว
ใช่
บุญบุญไปบ้าง มันอยู่ในแหอยู่ในแหดี ว่าขาจับเว้ย
เว้ยโอ้ยสัมผัสนะท่าขี้มเองครับ
มันขั้นหนาขั้นตัวมันตรงมันลายเว้ย
โอ้ท่าขี้มกันแดดมาเลย
ท่าขี้มันแดด
มึงไปส่องกระจกดูบ้างนะ โอ้แม่งซื้อขี้มร้านใดวะกวนอิมวะนี่กวนอิม
มันขั้นเนี่ยขั้นตัวครับผม
โอ้ย
เป็นไปทั่วเลยแต่ละคน
นี่หลังจากคั่วเรียบร้อยแล้วครับผมอันนี้ก็ดี ใส่ฟอยล์ นะครับ อย่างวะ สูตรอุบลครับอันนี้สูตรอุบล
สูตรอุบล
สูตรอุบลคั่วปลาเอาตะแล้ว
มาใหม่ว่ะ
นี่คนปรุงเครื่องนะครับอันนี้ไอ้ลูกพิซซ่าทิศนะครับผม ปลาสำคัญไว้ครับไอ้ซาทิศมันนี่ของแท้ของแท้อายุมันนี่ มันนี่ของแท้เพื่อ สาหลังฟาร์มห่อ เอานั่งนั่งนั่งไง กินข้าว นี่นะครับผม มา ซอยกันคนละไม้คนละมือ นะครับ นี่ก็โอ้นี่ขั้วหนึ่งก็
ผมมาม่าครับ
ผัดมาม่าครับผม ก็ลองถามนะครับว่าผู้ได้ผัดนะครับนี่ครับผมพี่กวางนะครับ
ครับผม
จัดเหมือนเดิมนะครับ เมื่อกี้ พี่คิมก็ถือฝาหม้อไปแล้วนะครับผม <laughs> เจอฝาหม้อไปเรียบร้อยแล้วนะครับจานชิมนะครับผม
ไปท้ายาเลย
ไปท้ายาเลยครับหัวแตกคุณหัวลอยคุณนะครับผม <laughs> นะครับ พี่กวาง
เอาวันนี้
เอาตักให้พี่คิมอีกแล้วเอาพี่คิมตักให้เจ้าเยอะเลย
มา
โอ้เดี๋ยวตักเองวะพี่
ตักเอง
สนุกสนุกกันครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับอยู่กันอบอุ่นเหมือนเดิมนะครับ
มาครับได้พันมาครับพันมา
พอได้ยินพัดมามาหากินปลาน้ำนะครับ ไอ้สาธิตครับผมลากล้องให้ได้สวัสดีครับนะครับ
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ